สวัสดีครับพี่น้องนะครับ บรรยากาศดาราเรากำลังจะเตรียมตัวนะครับ
หิวเขา
ดาราอุ้ยนี่ก็ดารา
สวยอันนี้สวยสุดแล้วค่ะ
สวยสุดแล้ว โอ้ยโอ้ย
โอ้ยแม่กระได
มามาลงมาอุ้ยดารานี่ก็ดารา อันนี้จะเป็นต้นเสาหัวนะครับนี่ คนนี้
ต้นจวงบ่
ต้นจวง
นางสีดาวันบ่
แม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
ปุ๊บปั๊บตลับเมตร
ลุยลุย
ป๊าด
ไปกับหมด
เป็นไงมั่ง
หิวเขามาหอดเงื่อนจะภาพว่าเอิญที่เขาจะถ่ายให้มันเสร็จแล้วก็กลับมาใส่ใส่ถอดไปใส่ตอนนี้ก็ได้
พูดได้พูด <laughs> อุ้ย พูดพูดไปกินข้าวไปกินข้าว
โอ้มดสวยมดสวยมด พี่ภูมิน้องไม่ใส่ชุดนี้เหรอออก
นั่นนะ
หอยทะเลไหม
เข้าเอ็มวี
อีกนานไหมนี่
แบบใสๆไง
นี่อาหารทะเล
ใสใสไปแบบใสไปแบบสวยๆใสๆพุ่นน่ะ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 เล่นให้มันได้เด้อจักหน่อยน่ะบทยากได้ยืนซื่อๆน่ะ ยืนซื่อๆนี่บทยากเด้
ยืนเฮ็ดอีหยัง
ยืนเป็นซื่อๆประดับเขาซื่อๆ
โอ้ย มันสิบ่ให้ลามีโบสเลยบ่
บ่มีบทเด้อ
บ่ยืนซื่อๆ
ครับ
โอ้ป้าฟ้าสั่น
<laughs>
บดไล่ไปยังนี่หอบเฟื่องไอ้งัวไล่งัวเขาคอกเมียนทิ้งเมียนยัง
ป้าพ่ออุตส่าห์ใส่ชุดบักงามนึกว่าเมียน
ป้า
บอกพ่อโจไปว่าสิให้อีหลาบ่แม่นขิงว่านี่
ขิงว่านี่นะ
บ่อีหลาก็หมอแต่บทจังซี่แหม
นี่แหละว่าป้าพ่อใส่ชุดบอกงานสิเห็นไหม
ดังคักอีหลีเด้อ
บทนั่งกับขี้งัวกับหยัง
เจ็บหัว
บ่ใจกระถือได้ขิงว่าขิงว่า
<laughs>
แต่ว่า
ทนเอาลูก
ดังแท้เด้
ทนเอาลูก แต่ว่ามันดังเด้
แต่ว่าอีหลาดังแท้เด้
แต่ว่าอัน
ดังนำขิงว่าสีค่อยนี่ล่ะ
บ่บ่แม่นนะบ่ได้เว้าอันบ่ได้ดูถูกเจ้าทั้งอัน เอ็ม วี เจ้าของทั้ง เอ็ม วี ผู้อื่นถือแต่ขิงว่า
บ่อัน
วาสนา
ขิงว่า
แม่หน่อยเอ็มวีได้กับจำเต็มตัว
บ่ อัน อันน้ำฝนน้ำฝนผู้งามผู้งามแต่งตัวแบบบ้านๆผู้งามผู้งามน้ำฝนเราผู้งามเนาะแต่งตัวแบบ
สวยกับสวยเก้าอะ
อื้อคือตายอรไทยนี่แหม
ป้าใส่เข้าไปเปลี่ยนใส่สิน
เออ
มันจะได้งามคือเขาบ่
ย่านแก่บ่หรือจังไดเอ้ยได้นั่น
ใช้โทรศัพท์พอที่ไหน
เออเออเออถ่ายคลิป
ครบแล้วบอกเด้อสิทายต่อเลยทุบเลย
ใช่ช่องโลกมันมั้งอ่ามันเป็นช่องโลก
ม่วนเลย ไปละช่องโลกหมุน เมื่อยเด้กู
อย่าเด้อผู้ติดตามคนหลายเด้อถ่ายช่องโลก
ใช่ช่องโลก
ช่องโลกหมุนมาแล้ว
อ่ามาแล้วมาแล้ว
<laughs> ระวังรถเด้อล่ะ พี่พี่มาถ่ายทั้งพี่ ไปถ่ายน้ำฝนไป
บรรยายบรรยายไปเลยลูก
อืม
ช่องก็บรรยายไปเลยบัดนี้
เว้าไปบัดนี้
เออคุณเบิ่งเขาเฮ็ดอิหยังกันอยู่พุ่น
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้
มาเริ่มใกล้หลาย
สวัสดีค่ะช่องน้องอุ๋งอิ๋งและเพื่อนเชียวช่องอุ๋งและ
จ้าสวัสดีจ้า
ก็พ่อแม่น้องอุ๋งอิงนะคะวันนี้จอนอาศิลปินคน
จ้าจ้า โอ้
ค่ะ
อื่น
พี่พี่มาถ่ายพี่พี่ พี่มาถ่ายเจ้าของเพลงพี่แหมลูก
เออพ่อเราค่ะจะของเพลงเอาเงินมาจากค่ะไม่ถ่ายเอ็มวีนะ
เออ เอ อทวงเงินแล้ว
จ้างเที่ยงค่าจ้างละบาท
เอา
งานท่านทายอยู่ค่ะตัวท่วงเหรอ
พวงก่อนเดี๋ยวเราจะไปเล่นบังไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นว่าปากเข้ามาผูกเอวเตรียมตัวเลยนี่
เดี๋ยวบ่ต้องท่วงหลายดอก
พูดพูดนี่ล่ะพูดน่ะ
หอบเฟื่องให้ฟังโอ้หอบเฟื่อง
นี่นะคะนี่คือเบื้องหลังการถ่าย เอ็มวีนะคะ
หอบเฟื่องให้ควายให้งัวน่ะได้บ่หลายดอกลูก
นี่ค่ะ
เอาเอาคือกอดแอวกันแล้วไอ้
ศิลปินเฮานางเอกเฮา
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
ได้ ว้าเถอะ
คือให้เขามาเอาผู้สาวไป
ข้าวหัวซื้อไม่หน่อยเป็นยังไงค่ะ
ตอนรู้ตนแท้ จังได้จังใส่เขาเอาผู้สาว
เนาะ
อืมพ่อกันใช่
จังได้ให้พอผู้สาวไป
ผู้ใดขี่ไปข้างกัน
อย่าถ่ายใกล้หลายเบิ่ง
แม่กันนะก็มาเล่านี่มันจอนะ
รถก็สิตำแอวดอก พุ่นพุ่นพุ่นเบิ่งน้ำฝนพุ่นเบิ่งน้ำฝนพุ่นอุ๋งอิ๋ง ปุ้ยพุ่น
เอาไปมันรีบ
ไปย่างไปไกลๆเร็วย่างไปไกล
บอไปถามสั่งดีกว่าจะไปทำถึง
สิไปถามทางเฮ็ดหยัง
เอากะอธิบายไปทุกทีทุกเดียนน้ำจริงเด็ดเปลี่ยนนาที
พุ่นอันเจ้าของเพจเราดังๆเด้อนั่นพุ่นน่ะ
บ่มีเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อใช่ไหม
เราซื้อส่องเราซื้อหยังกับ
อ้อมันชื่ออ้อบ่ หยังล่ะ
บ่ช่องเราคือช่องหยังกับพ่อ
บ่เป็นสมบัติรู้
คนกรุงเทพเหลา
อ่าคนกรุงเทพเหลา
อันนี้เปโต
คนกรุงเทพเหลาพุ่ม
สมบัติรู้ยังไง
ซื้อเพจเราคน
เอ้า
สมบัติรู้
กรุงเทพเหลา
คือบ่พากันกินข้าว
หาอาหารอยู่ไม่พอเดียวคุณ
บ่ บ่หยัง
จับดีๆลูกจับดีๆลองให้มันบ่หมุนมึงดู
พอการใช้หิวเขา
หิวหิวบ่
นั่นแล้ว
เออ
อุ้ย
เอาแม่เอาแม่
จัง
กับกับข้าวอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สั่งหลาสั่งก่อยจะมากินห้องสองกัน
เออเอาไปแม่ไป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  ไปไปไปหากินข้าวไป
เป็นลมไปเลย
ระหว่างที่รอเขา
ไปคิดว่า สิได้ไปเด้
<laughs> อิหยังเพิ่นซื้อหยังมา
ไปต้นไหนที่ได้ต้มปลา
อู้ยนั่นแหละส้มปลาน่ะแซ่บ
โอ้เขาเจ้าขายยังไง แม่เขาเจ้าขายยังไงไม่มีสาขานะ
กูเมื่อยเดะ
พี่น้องฝากไปเบิ่งเนาะค่ะ
จะใช้รถคันใดที่แม่ว่ารถล่ม
เอ็ม วีเนาะค่ะ
นี่เด้รถคว่ำมาเบิ่งรถคว่ำเร็ว
มิวสิกวิดีโอเตยล่านาลานะคะ
ไม่ใช่
รถคว่ำ
ฮะ
เซล่าหนาลามันออกเร็วเนี่ยเดี๋ยวสิ
เออมาแต่ไสอีก
ปลาข้างยางออกมาทางผึ่ง
รถคว่ำลูกเห็นบ่นั่น นี่เด้รถคว่ำรถคว่ำแหม
ท้ายปอด ท้ายปอดพ้น
อันนี้ค่ะ
รถ รถคว่ำ
รถชวน
รถคว่ำ รถ รถคว่ำแหมโอ๊ย ฮะ
ฮะ
เฒ่า ถึงเวลาแล้วแหมบาดนี้
ถึงเวลาแล้วลูก โถ่
ชุดชุดไหนผมครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเสื้อ
ปั่นนอก
นี่แล้วบ้านนอกแล้วนี่
บ้านนอกคือสิมีไม่เป็นงานศิลปนอกจ้ะ
โอ้พีทแล้วว่ามันนี่
สวัสดีเด้อเด้อลูกเด้อสวัสดีเด้อเด้อ หยัง หยัง ลบมาหยัง
เดี๋ยว
จะไปย่านเพิ่นหยัง
ไม่ คือหนูหูจักคนแหม
ทำไม ไอ้จอบบ่เออก็ไอ้จอบนั่นแหละ
เออ
<laughs> ย่านแควปะซะ
เดี๋ยวเขานี่ไปเป็นเสือกันนะ
โอ้ย พุ่ม พุ่ม
เดี๋ยวเขาหลอกเรามาตี
เสือไปบ้านนอกก็ได้ลูก
ได้เปลี่ยนเสื้อแบบ
โอ้ยกูเลยหิวข้าว
ใส่สีพื้นนะมัน
รถเด้อปุ๊บปั๊บเด้อรถตามแอลเด้อ ไม่หน่อยกินหน่อย กูถอดแกงหน่อยดิ
นี่ละสปอนเซอร์คักอีหลาใส่เลยลูก
สม
จักงานอยู่ไส บ่
ใกล้บ่
ห้าโมงเหรอ ห้าโมงเหรอห้าโมงแรงน่ะ
เดี๋ยวไว้บ่
ฮะ ห้าโมงแรงอ่ะ
โอ้ยบ่แม่น
นาฬิกาตาย <laughs> นาฬิกาตาย บ่บ่พอละ
แม่หยัง อาหารป่า
คอกคอกอยู่
อาหารป่า
นี่ขนมถุงเดียวกินได้บ่ทีมมัน
เอา เอา
อยากเนาะ นางเอกเอ็มวีนี่อยากแฮะ
เอาแล้ว
แม่จิ้มไม่หายอะ
ไปเตือนเราไปหากินข้าวกับผัวเรา
โอ้ยคือกินกับเปลือก
คุณยายเพิ่นแจ้งมาให้อะเฮาคือ
อืมผมก็กินไปมาไปเปิดกินแล้ว
ตัวใหญ่หรือว่าตัวน้อย
หืม
มันต้องมีหมู่
ไปขอไปกินน้ำไปเปิด
เบิ่งก่อน
เอาไปเบิ่งงูยิงถ่ายก่อนไปอ่ะพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม